อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไป
ใช้มือรองบริเวณข้อเข่านะคะ แล้วก็ข้อเท้านะคะ
ค่ะ
ยกขาคุณพ่อขึ้น ลง
ค่ะ
ขึ้น ลง ท่านี้เป็นการบริหารกล้ามเนื้อที่ขาแล้วก็ป้องกันข้อติดด้วยค่ะ
อืมแค่นี้เองเหรอคะงั้นลิตาขอลองนะคะ
ค่ะ เชิญค่ะ
แบบนี้เหรอคะ
ค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ
คุณหนูคะ
อ้าวป้าอุ่น ริตาบอกว่าให้ป้าอุ่นพักผ่อนอยู่ที่บ้านไม่ใช่เหรอคะ
อืมก็ป้าเป็นห่วงคุณหนูห่วงคุณท่าน ทีเนี้ยป้าจะมาเฝ้าทุกวันเหมือนเดิมแล้วค่ะ
โถขอบคุณมากเลยนะคะป้าป้ารู้ไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังฝึกทำกายภาพบำบัดให้คุณพ่ออยู่นะคะต่อไปนี้เนี่ยริตาจะทำกายภาพบำบัดให้คุณพ่อเองทุกวันเลยค่ะ
จ้ะ อืมอืม เก่งค่ะเก่งดีค่ะดีดี
ค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันค่ะคุณอลิตา พรุ่งนี้คุณอลิตาค่อยทำให้คุณพ่อบ่อยๆซ้ำๆนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ป้าอุ่นมาก็ดีแล้วล่ะค่ะถ้างั้นเนี่ยริตาฝากดูคุณพ่อแป๊บหนึ่งนะคะริตาตั้งใจจะไปซื้อของนะคะ
ได้ค่ะตามสบายค่ะ
ขอบคุณนะคะ แล้วริตาจะรีบกลับนะคะ
จ้าจ้าจ้า
รุ่นนี้ก็ดีนะครับ ฟังวิทยุชัดมากเลยครับ ทั้ง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วก็สามารถปรับได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ
เหรอคะ
ครับ
โอ้ย
ส่วนรุ่นนี้นะครับ ใช้สำหรับถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยนะครับ ความคมชัดนะครับ สองล้านพิกเซลนะครับ สามารถถ่ายรูปได้แบบชัดละเอียดเลยครับ อันนี้ก็ดีนะครับ เพิ่งนำเข้าเลยนะครับสำหรับรองรับ สามจี โดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นเครื่องแรกๆของเมืองไทยเลยนะครับ สนใจรุ่นไหนดีครับ
สนใจที่ชาร์จแบตอะค่ะ
ที่ชาร์จแบต
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ค่ะเอาแบบเอาแบบของมือสองอะค่ะพี่ของโนเกียนะคะไม่น่ามาเดินห้างให้มันเกิดกิเลสเลยอะเห็นอะไรอยากได้ก็ไม่มีตังค์ซื้ออยู่ดี
พี่พยายามโทรหาแล้วแต่ว่าคุณอาริตาเขาปิดเครื่อง
ข้าวใหม่ปลามันคงไม่อยากให้ใครกวนนะสิ
โอ้โหเขาอาจจะไม่ได้อยู่กับปานธงก็ได้แกก็จินตนาการเพ้อฝันไปเรื่อย
เออ เออลงลงมีเบอร์บ้านปานธงไหมอะ
มีดิ
อยู่ไหนอะ
อยู่ที่มือถือ
ก่อนไหนละมือถือ
มือถือก็ต้องถืออยู่สิเออ
โอ้ยคุณประสาทเอามาเร็ว มานี่โทรเอง
อ้าวหาเอง
อะไรอะ
ตัวตัวพีนะไม่ใช่ปอปลา
ฮัลโหล
ฮัลโหล คุณอาริตาอยู่ที่นั่นหรือเปล่าอ่ะ
ที่นี่ไม่มีคนชื่ออริตา มีแต่ออนภา
ก็คุณปานธงเนี่ยเขาไม่ได้พาผู้หญิงไปที่บ้านใช่ไหม
ไม่มีค่ะ ผู้หญิงที่ไหน แล้วคุณล่ะเป็นใคร
ก็แล้วเธอล่ะเป็นใคร
ฉันก็เป็น เป็นเพื่อนสนิท
ฉันก็สนิท แค่นี้นะ ปานธงไม่ได้พาลิตาไปที่บ้านอ่ะ เนี่ยเด็กที่บ้านบอก ฉันเชื่อว่ายายเนี่ยคงไม่โกหกหรอกนะ เพราะว่าถ้าหากว่าปานธงได้ตัวคุณอาริตาจริงๆเนี่ยนะ ไม่มีปิดบังหรอก ป่านนี้นะประกาศไปทั่วตลาดแล้ว
เออ
เอ๊ะ หรือว่าพี่ริตาค่ะ จะไปอยู่บ้านแฟนที่กรุงเทพคะ คุณน้องนุชขา คือถ้าหากว่าคุณอาริตาเขามีแฟนนะคะ แล้วเขาสวยขนาดนี้นะ คงต้องมีหนุ่มๆเนี่ยตามมาหาถึงตราดแน่ๆค่ะ แต่เนี่ยนะไม่มีใครมาเลยสักคนเดียว ก็สรุปเสร็จสรรพว่าคุณอาริตาเนี่ยไม่มีแฟน อืม ฮะ อะไร
คิดออกแล้ว เขาต้องไปหาพ่อเขาแน่ๆเลยนี่เฮ้ยแกไปเยี่ยมคุณอาคมน่ะเจอชัวร์เลย ไปเลยดิ
จะไปทำไมพี่ผมไม่ได้เป็นอะไรกับเขานี่
อ่ะ คุณหนูไปช้อปปิ้งมาได้อะไรมาบ้างคะ
ได้ที่ชาร์จโทรศัพท์อะค่ะป้า ไม่มีปัญญาซื้ออย่างอื่นหรอกค่ะ
ชีวิตคนเรานะมันก็มีขึ้นมีลงนะคะคุณหนู
นั่นใบเสร็จนี่คะ
เออเออคุณหนูคะ
ลิตาหาได้ค่ะป้า
หอมกรุ่นเจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
คุณลำพาให้ตั้งอาหารเต็มโต๊ะเรียกฉลองอะไรวะ
อ้าวก็ฉลองที่แม่อริตานี่วัดพระนครไงป้า <laughs> มาแล้วค่ะ
ไม่หมดอีกเหรอ
อืมยังค่ะ
โหน่าทานทั้งนั้นเลยนี่น้องหวี
ค่ะ
ไปตามคุณชินภัทรมาทานข้าวไป
เออเดี๋ยวหนูไปเองดีกว่าค่ะ
โอ้ไม่ต้องหรอกลูกหนูน่ะเหนื่อยแล้วพักซะมั่งเถอะ
หวีไปเองค่ะ
ทำเป็นเก่ง อยากจะรู้นัก จะเอาเงินที่ไหนไปรักษาพ่อฮะ อาริตา ทำเป็นปิดมือถือหนีกลัวจะรู้อยู่ชายอื่นแล้วไงฮะ
แบตฉันหมด คุณให้โทรศัพท์มาแต่คุณไม่ได้ให้ที่ชาร์จมาด้วยซะหน่อย นี่คุณไม่ต้องมาพูดจาไร้สาระเลยนะ ฉันโทรมาเรื่องเงินเดือน ช่วยโอนเงินเดือนผ่านธนาคารมาให้ฉันด้วยเข้าใจไหม
เธอออกไปโดยไม่ได้บอกล่วงหน้าฉันไม่ให้
ได้ยังไงอ่ะ นี่ฉันทำงานให้คุณไปแล้วนะ คุณจะมาเบี้ยวเงินฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะ เธอต้องมาเซ็นใบหลอกให้ถูกต้องก่อน ไม่งั้นอย่าหวังเลยอริตา พรุ่งนี้นะฉันจะรอที่ออฟฟิศ แค่นี้นะ
ไอ้บ้า
เออคือ คุณคุณลำพาให้มาเรียกไปทานข้าวค่ะ
บอกแม่กินไปก่อนแล้วฉันยังไม่หิวอ่ะ
ค่ะ
อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่จริงไม่มีอะไรรักกันอย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่